คนที่หยุดรักคุณไม่ได้เลยไม่ว่าจะอย่างไรนะคะไม่ว่าคุณจะไม่ใส่ใจไม่สนใจห่างหายกันนานแค่ไหนนะคะอย่างไรก็รักนะคะมาดูกันสิคะว่าคนที่หยุดรักคุณไม่ได้เลยนะคะหลงรักคุณอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่ว่าเวลาจะนานสักแค่ไหนผ่านมานานสักแค่ไหนแล้วก็ตามคุณยังอยู่ในใจของเขาตลอดเวลาไม่ว่า เขาจะไปมีชีวิตใหม่แล้วก็ตามแต่ยังไงคุณก็ยังอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจเขาเรามาดูกันสิคะว่าคนที่ ยังไงก็รัก FC พี่เมย์เขาคนนั้นเป็นใครนะคะมีบุคลิกลักษณะอย่างไรและเป็นคนที่ คุณรู้จักหรือไม่นะคะเรามาดูกันสิคะว่าคนที่รักคุณแบบว่า ช่วยไม่ได้เลยยังไงก็รักให้นานแค่ไหนก็ยังไงก็ยังรักอยู่อย่างนั้นนะคะมาดูกันค่ะไพ่ทาโรต์ขาใครกันคะที่รัก FC พี่เมย์รักในแบบที่เปลี่ยนใจไม่ได้นะคะยังไงก็รัก ไปไหนไม่ได้อย่างไรก็ยังรักเธอมาดูกันค่ะ ใครคนนั้นนะคะเขาเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะและบอกเลยคนนี้นะคะเป็นคนที่ ขยันขันแข็งมากๆและเป็นคนที่มีความพยายามเป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่เกี่ยงกับการงานไม่ว่างานอะไรเขาไม่เคยรังเกียจเลยงานไหนที่ได้เงินเป็นเงินจับเงินเป็นเม็ดเงินได้เขาทำหมดไม่รังเกียจเลยไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานแบบไหนไม่ว่าใครจะมองว่างานนั้นต้อยต่ำเขาก็จะไม่คิดแบบนั้นเขาให้คุณค่ากับทุกชิ้นงานที่ได้เม็ดเงินนะคะคนคนนี้บอกเลยว่าเป็นคนที่ขยันมากๆมีความเพียรและความพยายามอย่างที่บอกค่ะว่าเขาเป็นคนธาตุดินและลักษณะเด่นของคนธาตุดินก็คือมีจิตใจที่มั่นคงมากๆนั่นเองนะคะคนคนนี้แหละค่ะคนนี้นะคะไม่ว่ายังไงเขาก็รักคุณไม่ว่าคุณจะไม่สนใจเขาไม่ว่าคุณทั้งคู่จะจากกันไปนานแค่ไหนห่างไกลกันแค่ไหนไม่ว่าระยะเวลาจะผ่านไป นานแค่ไหนในใจของเขามันก็ยังมีคุณอยู่ยังไงเขาก็รักคุณ รักหมดใจยังไงก็รัก เปลี่ยนใจไม่ได้เลยในก้นบึ้งของหัวใจของเขา มันยังจำฝังใจ มันยังเก็บความรู้สึกรักเหล่านั้นไว้นะคะ ไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้ ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น ในส่วนลึกของจิตใจของคนคนนี้ยังมีคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ เรามาดูอีกสักใบค่ะ นอกจากจะมีบุคลิกของคนที่เป็นธาตุดินแล้วนะคะ เขามีลักษณะอย่างไรอีกนะคะไพ่ทารอตค่ะ คนที่รัก FC พี่เมย์หมดใจอย่างไรก็รักนะคะ รักอยู่อย่างนั้นเขามีบุคลิกลักษณะอย่างไรอีกคะโอ้พระเจ้า คนคนนี้นะคะไพ่ขึ้นมายังยืนยันว่าเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรอยู่นั่นเองนะคะ และบอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ ในจิตใจของเขานอกจากที่เขาจะรักคุณมากมายแล้วนะคะ ในความคิดในความรู้สึกในจิตใจในจิตใต้สำนึกมันฝังลึกว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะแต่งงานด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนะคะ คนคนนี้บุคคลคนนี้นะคะธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นคนที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณไปจนถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็รักคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงเขาก็รักในตัวตนของคุณ คนคนนี้คนที่รักคุณจนหมดใจอย่างไรก็รักและรักในตัวตนของคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ รักทุกอย่างที่เป็นคุณเลย แล้วอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคุณในบั้นปลายชีวิตของเขา ขอให้มีแค่คุณเท่านั้น เขาคือคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนั่นเองค่ะ